สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดมังกรกมลาวาสหรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่นะครับอยู่ที่ Yaowarat นะอันนี้คนมาทำบุญกันวันนี้ก็เป็นวันเที่ยวนะเนี่ยมาทำบุญ <laughs> คนเยอะมาก มาด้วยรถไฟฟ้านะครับถ้าใครจะมาก็คือมาด้วยรถไฟฟ้า MRT วัดมังกร ออกประตู3พอออกมาปุ๊บเลี้ยวขวาแล้วก็เดินตรงมานิดเดียวนะครับเนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่า โรงเรียนมังกรกมลาวาสวิทยาลัยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปด้านในไปไหว้พระไปดูบรรยากาศด้านในได้นะครับ คือคนจะเยอะนิดนึงนะก็ อาจจะ <laughs> เนอะนะบรรยากาศผู้คน เยอะแยะมากมาย ไปทางนี้ไปทางนี้ เราต้องไปทางนี้ ไป บรรยากาศอะ ไป โอ้โห โอ้โหคนอะทุกคน คนเยอะมาก
วันนี้มันวันเที่ยวไง
เออ เดี๋ยวเราเดินไหว้พระ สีนี้สีแดง ตรุษจีนสีแดง สวยดิ โอ้คนเยอะมาก เราก็ไปทางนู้น ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ สาธุ ทุกคนเห็นบรรยากาศเนาะอันนี้ก็จะให้แบบอาจจะให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปเนาะวันนี้เป็นวันเที่ยวคนก็จะเยอะนิดนึงนะ สาธุ บรรยากาศก็จะเป็นแบบว่าโคม ถ้าเป็นตรุษจีนก็จะเป็นโคมไฟสีแดงนะครับ สาธุ คนเยอะมาก เดี๋ยวออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ นี่มาตรงกลาง ด้านใน โอ้ก็จะมีแบบ นี้ โคมไฟแล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปซ้ายขวานะ ด้านนี้ด้านซ้าย สวยงามสาธุ
โยนเข้ากระเป๋า
ทุกคนโยนเหรียญแล้ว นี่แหละคือบรรยากาศ วัด LengNoeiYi นะฮะหรือว่าวัดมังกรกมลาวาส วันเที่ยวนะครับวันเที่ยวตรุษจีน คนก็จะมาไหว้พระแล้วก็มาทำบุญแล้วก็มาถ่ายรูปเนี่ยเห็นไหมก็จะข้างบนเขาก็จะมีถ้าแบบเป็นกินเจจะเป็นสีเหลืองนะครับโคมไฟจะเป็นสีเหลืองถ้ากินเจ เรามาทุกเทศกาล อุ้ยนี่ เขามีแบบด้านในอันนั้นเป็น เครื่องรางของขลัง คนเยอะมาก คนเยอะมากดู ให้ดูบรรยากาศ คนที่กำลังมา ไหว้พระนะฮะ สาธุสาธุ คือคนเยอะมาก <laughs> ตอนนี้เราก็จะออกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านข้างนี่แหละ แล้วก็จะไปเดินเล่นๆ ข้างๆวัด เนี่ยบรรยากาศด้านนอกก็สวยนะ ถ้าใครมาคือนี่มาถ่ายรูปด้านนอกก็ได้นี่ สวยมาก อันนี้ด้านข้างวัดนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ที่เราเดินเข้ามาเห็นนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ สวยงาม ไปหาข้าวกิน ไหว้พระเสร็จแล้ว สวยมาก เดี๋ยวพามาไหว้ฝั่งด้านนี้ โอ้ สาธุ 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 โอ้ เดี๋ยวขอดู พระแม่กวนอิม สาธุ อ๋อ ด้านข้างนี้มีแบบว่า เป็นแบบของปีม้า เป็นแบบว่าตุ๊กตาปีม้า ของวัด ประมาณนี้แหละทุกคน ว่าละ แล้วก็ นี่ มาให้ดูบรรยากาศ คือ คนไทยเชื้อสายจีน แล้วก็คนจีนเยอะนะฮะ โรงเรียนมังกรกมลาวาสวิทยาลัย สวยดีมันจะเป็นแบบแดงไง ช่วงนี้จะเป็นแบบสีแดง สีอะไรเงี้ยสวย เนี่ยมาทำบุญได้นะฮะ วัดมังกร คนเยอะจริง ไปเดี๋ยวเดินออกไปด้านนอกกันนะฮะ บรรยากาศ